ก็เป็นช่วงที่ฝุ่นมีค่าสูงขึ้นมาแต่อย่างไรก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ปัญหาของกรุงเทพมหานครที่เดียวนะเราจะเห็นได้เป็นแถบตั้งแต่ภาคอีสานลงมาแล้วก็ภาคกลางหลายส่วนเลยผมคิดว่าปัจจัยสำคัญคือเรื่องการสภาพอากาศที่ปิดตอนนี้คือตัวอากาศปิดลงมาค่อนข้างต่ำเลยนะระดับน่าจะประมาณพันเมตรแล้วก็อัตราการไหลระบายอากาศน้อยลมไม่มีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยตอนนี้เริ่มมีการเผา hotspot เยอะขึ้นเลยเราเห็นจุด hotspot ที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะของประเทศเพื่อนบ้านนะซึ่งปีนี้เข้าใจว่าณวันเทียบปีต่อปีเนี่ยตัวเลขสูงขึ้นด้วยจากปีที่แล้วและลมก็เริ่มพัดมาจากทางตะวันออกนั้นส่วนหนึ่งของปัญหาในกรุงเทพคือมีการเผาอากาศปิด ไอ้ตัวควันรถผมเชื่อว่าตอนนี้สถานการณ์เราน่าจะไม่ได้แย่กับปีที่แล้วว่าเรามีรถบรรทุกซึ่งเข้ามาอยู่ใน green list เนี่ยหมื่นกว่าคันแล้วแล้วก็มีคนที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาแล้วเนี่ยแสนประมาณแสนหกหมื่นคัน อันในส่วนที่พวกเราจะช่วยกันได้ผมคิดว่าคือพยายามลดการใช้รถยนต์ลงนะใช้รถสาธารณะให้มากขึ้นแล้วก็ถ้าใครใช้รถพวกดีเซลเก่าเดี๋ยวก็ขอให้ช่วยกันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองนะทีแล้วยังต่ำกว่าเป้าหมายที่เราวางไว้เราอยากให้เปลี่ยนกันถึงหลักห้าแสนคันเลยตอนนี้เพิ่งประมาณแสนหกหมื่นคันก็ช่วยกันไปร่วมตรงนี้น่าจะดีขึ้นนั้นสถานการณ์น่าจะดีขึ้นนะจากนี้ถึงวันที่สิบสามก็จะเริ่มมีอากาศเปิดมากขึ้นมันเหมือนช่วงวันเด็กเสาร์อาทิตย์นี้ผมว่าสถานการณ์น่าจะบรรเทาลงน่าอยู่ในเหลืองหรือว่าเขียวด้วยซ้ำเพราะว่าโฟลว์จะดีขึ้นแต่ก็ต้องอย่างที่เรียนว่าคงเป็นปัญหาที่ต้องร่วมมือกันหลายภาคส่วนนะ ทั้งในแง่ของการเผาด้านนอกซึ่งเราเห็นตัวเลขเพิ่มขึ้นในช่วงปีใหม่จะมีการหยุดการเผาจากการไม่ให้มีการหีบอ้อยเท่าที่ฟังจากกระทรวงอุตสาหกรรม แต่เข้าใจว่าน่าจะเริ่มกลับมารับอ้อยเข้าโรงงานแล้วก็ต้องช่วยกันตรงนี้ด้วยก็ต้องหลายๆด้านร่วมกันครับ อย่างเพราะว่าจริงแล้วต้องเป็นสีแดงห้าเขตแล้วก็ โมเดลอีกสอง สองวันล่วงหน้าห้าเขตด้วยนะครับก็ยังไม่ถึงตอนนี้วันนี้เรามีแดงเขตเดียวที่หนองแขม ซึ่งอยู่ฝั่งตะวันตกสุดเลยก็ยังไปดูว่าเฮ้ยเราจะให้วิเคราะห์สาเหตุว่าจริงแล้วทำไมหนองแขมมันถึงสูงกว่าเขตอื่นมันมีประเด็นปัจจัยไหนไหมที่มีตัวที่มีผลกระทบ มันอยู่ทางปลายขวาลมมาจากลมมาจากทางขวาตรงหนองแขมอยู่ทางซ้ายสุดก็พวกเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพกันด้วยนะครับส่วนเรื่องการทำฝนเทียมอย่างที่เรียนว่ามันคงไม่ได้แก้อาจจะช่วยได้บางส่วนนะแต่คงไม่ใช่ปัญหาที่เป็นจะแก้ได้ทั้งหมดแต่ผมคิดว่าก็เป็นแนวทางที่ดีที่เราไม่ได้ยอมแพ้ก็พยายามหาเทคโนโลยีต่างๆแล้วก็ หาแนวร่วมเข้ามาแล้วให้ทุกคนเห็นว่าปัญหาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ทุกคนต้องร่วมมือกันส่วนผลสำเร็จหรือยังไงคงต้องรอตัวเลขที่ confirm ไปทางกรมฝนหลวงอีกทีหนึ่งครับ ผมคิดว่ามันแทบทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องเลยถือว่าในแง่ของเอาเรื่องกรมขนส่งทางบกเรื่อง กรมทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมการเผากระทรวงเกษตรต่างๆเนี่ยผมว่าทุกคนก็ถ้าเป็นแหล่งกำเนิดฝุ่นเนี่ยก็ควรจะมาร่วมกันได้ ผมว่าแล้วก็ประชาชนทุกคนอาจจะมีแต่ละคนนะก็ดูแลเรื่องการปล่อยของตัวเอง ไซต์ก่อสร้างต่างๆซึ่งอาจจะเป็นผลไม่ได้เยอะมาก แต่ในการเราก็ให้เจ้าที่เขตลงไปตรวจทุกไซต์ก่อสร้างต่อเนื่องหมดอยู่แล้วก็ทงผมคนกลุ่มเปราะบางก็ต้องระวังอย่าออกไปอยู่ในที่โล่งแจ้งมากใส่หน้ากากถ้าจำเป็นนะฮะแล้วก็คงหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายใน ที่โล่งแจ้งหรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆครับยังไม่มีตัวเลขออกมานะเพราะว่าจริงแล้วสีส้มเองก็ยังไม่ได้รุนแรงขนาดสีแดงนะแล้วก็เพิ่งเริ่มเริ่มต้นฤดูกาลด้วยแต่เราก็มีคลินิกพวกนี้ที่คอยดูแลอยู่โดยเฉพาะที่เรากังวลมากคือกลุ่มนักเรียนนะเพราะว่านักเรียนก็เป็นกลุ่มที่ผลกระทบจะมีในระยะยาวเราก็มีโครงการตั้งตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะเรื่องการชักกงเรื่องการมีห้องปลอดฝุ่นต่างๆแล้วก็ลดกิจกรรมที่อยู่ด้านนอกครับก็อย่างที่บอกปัญหาที่ปัญหาใหญ่แล้วก็ไม่ใช่ปัญหาเฉพาะกรุงเทพมหานครนะตอนนี้สังเกตเลยว่าขึ้นส้มก็หลายแถบเลยแถบที่ไม่มีรถไม่มีรถติดไม่มีเครื่องยนต์ก็ยังสูงบางที่สูงกว่ากรุงเทพอีกเห็นได้ว่ามันคงมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องทั้งเรื่องอากาศกดเรื่องการเผาชีวมวลต่างๆ